สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะวันนี้จะมาเดี๋ยวพี่แป๊บพี่มดพี่มด
อ่ะ
แป๊บนึงนะ หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ
อ้าว
โอเคคุณโมจะมาแจ้ง
ไม่แป๊บนึงขออีกบล็อกนึงแป๊บนึง
เหรอมันไม่ได้สิ
แป๊บเดียวโอเค
โอเค หันมาทางนี้หันมาทางนี้จะเห็นฉันเปล่าโอเคคือพอดี จะมาแจ้งนะคะว่าลูกค้าถ้าจะมาติดตั้งระบบภาคไฟฟ้านะคะตอนนี้หน้าร้านที่
มันจะเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสิ
อ้าว
รอก่อนสิคือหนูจะมาแจ้งนะคะว่าหน้าร้านที่พันทิพย์หนูจะปิดแล้วหนูปิดไปแล้วหนูไม่ได้เปิดรับทำที่นั่นแล้วนะคะลูกค้าถ้าจะเจาะระบบภาคไฟฟ้านะคะลูกค้าต้องมาที่บ้านถูกต้องไหมมาที่บ้านนะคะ
แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะ
ก็ที่บ้านไงก็เดี๋ยวลูกค้า
มาถาม
เอาอีกแล้ว นะลืมเดี๋ยวลูกค้านะคะก็ต้องทักเข้ามานะคะทักเข้ามาในเพจหรือโทรเข้ามาสอบถามนะคะว่าหนูขอ location ของที่บ้านหน่อยเพื่อจะมาเจาะภาคระบบภาคไฟฟ้านะคะหนูก็จะส่งให้ทั้งในเพจหรือลูกค้าทักโทรเข้ามาหนูก็จะส่งให้ทางข้อความนะคะที่นี่ก็จะมีทั้งระบบภาคไฟฟ้า
ติดเดี๋ยวฝากผู้ช่วยพูดก็ได้ ช่วยพูดให้เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ
ติดตั้งระบบภาคไฟฟ้า
เดี๋ยวขออีกนิดนึง
มันไม่เสร็จหรอกวันนี้
ก็คือที่พันทิพย์ใช่ไหมเราไม่ได้เปิดแล้ว
ที่พันทิพย์ไม่ได้เปิดแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องไปที่พันทิพย์นะคะ
เดี๋ยวจะพูดให้ที่พันทิพย์ไม่ได้เปิดแล้วก็คือตอนนี้ทำงานที่บ้านนะครับ แล้วก็คือที่นี่มีสต็อกสินค้าด้วย
มันเปิดแล้วใช่ไหม
มีอะไรอ่ะมันเป็นอะไร
น้องถามว่าไม่ เปิดแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคที่นี่ก็จะมีสต็อกสินค้าด้วยก็คือสำหรับลูกค้าที่ดูสินค้าไว้แล้วหน้าเพจนะครับแล้วก็โอเคระบุรุ่นแล้วก็สั่ง
ระบุรุ่นระบุอะไรได้เลยแล้วก็สามารถมารับสั่งมารับที่
มารับสินค้านะครับไม่ใช่ให้ลองก็คือถ้าเกิดว่าคือหน้าช็อปตอนนี้หน้าร้านผมจะมีอยู่เซ็นทรัลเวสเกตถ้าต้องการลองต้องการเลือกหลายๆตัวชิวๆหยิบนู่นลองนี่อะไรเงี้ย ไปที่ร้านนะครับแต่ถ้าเกิดระบุสเปคมาแล้วต้องการมารับสินค้าที่จะเป็นสต็อกเหมือน feel คล้ายๆโกดังน้อยๆครับก็คือแบบว่า
เหมือนมารับสินค้าที่โกดังนะคะแกะจากกล่องแล้วก็
เป็นแกะกล่อง
set up แล้วก็ให้เลยจะไม่มีให้ลองจะไม่มีให้ลองตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไม่มีแกะมาหลายตัวเลือกลายไม่นะครับไม่สะดวกแล้วก็ที่นี่คือจุดประสงค์หลักคือของคลิปนี้ก็คือ
ค่ะ ก็จะแจ้งว่าต้องมา ลูกค้าจะติดตั้งภาคระบบภาคไฟฟ้า
ยังรับอยู่
ยังรับอยู่นะคะทั้งติด OS XC ติดระบบไฟฟ้า ต่างๆนะคะ ก็จะมาได้ที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็คือเดี๋ยวลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถาม
add ไลน์ได้
หรือ add ไลน์ได้หรือ
เดี๋ยวจะลงมาให้
ทักมาในข้อความเพจก็ได้นะคะ
ขอ location ที่บ้านหน่อย
ขอ location ที่บ้านหน่อยนะคะ
แล้วก็แจ้งนิดนึงมาทำอะไรมาติดตั้งไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าผมก็จะมีให้เลือกอย่างวันนี้อ่ะมานี่มาตูนมาใกล้ๆตัวอย่างตัวนี้ก็รับงานมาเป็น เจ้า Fishman 301 เช่นเคย เดี๋ยวนะ สินค้าราคา ตัวนี้ที่ผมกำลังจะทำนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับพอดีตัวนี้จะเป็นตัวนี้ก็คือตัวนี้ราคาติดตั้งจะอยู่ที่ รวมติดตั้งเลยหิ้วลูกค้าหิ้วกีตาร์มาเองนะครับกีตาร์ของลูกค้านั่นแหละรวมติดตั้งรวมอุปกรณ์950 บาทจบเลยนะครับ
รวม setup ด้วยนะคะ
รวมปรับแต่ง setup ให้ด้วยนะครับ
setup ให้ด้วยนะคะ
ก็คือทำให้อย่างดีครับ เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ไม่ใช่ขอโชว์นี้แป๊บนึง อันนี้ก็เราก็ เสร็จแล้วได้บล็อกมาแล้วนะครับเราก็ใส่ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆเสร็จแล้วโอเคแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอันตัวนี้จบก่อนนะที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนี่ย
หันกล้องมา
หันกล้องมาเลยจ้า
ตัวนี้จะเป็น เจ้า Transacoustic เป็นรุ่นใหม่เห็นไหมเห็นเนาะ เป็นเจ้า Transacoustic รุ่นใหม่นะครับ OS1 มีระบบลำโพงในตัวแล้วก็
สามารถต่อตู้แอมได้
เบอร์ไหมภาพมันจะไอ้นี่มันไม่โฟกัสแล้วก็สามารถต่อตู้แอมได้โดยแล้วก็ไม่ต้องต่อตู้แอมก็ได้มีลำโพงในตัวนะครับมีเอฟเฟกต์มี delay มีคอรัสมี reverb มีระบบไมค์แล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นใหม่มีระบบบลูทูธให้ด้วยนะครับเอาไว้เปิด backing track ฟังเพลงกล่อมลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ฟังคร่าวๆอันนี้ไม่ได้ต่อแอมนะครับ ตัวนี้ราคาก็คือรวม เจ้าตัวนี้นะครับ พร้อมติดตั้ง setup เรียบร้อยลูกค้าหิ้วกีตาร์มาเองหรือจะซื้อกีตาร์จากที่ร้านก็ได้ติดตั้งเจ้าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
2,200 บาทค่ะ
2,200 บาทนะครับก็เบ็ดเสร็จเลยกำตังมา250เอ้ย
2,200 บาทนะคะ
250 2,200 บาทนะครับแป๊บเดียวใช้เวลาก็ไม่เกิน30 นาทีนะครับแป๊บเดียวสำหรับใครที่ สนใจก็เข้ามาได้และอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเดิม
รุ่นนี้นะครับก็ผมตัวนี้มันแพงนิดนึงผมใช้อยู่ก็มีคนก็จะถามว่าอ้าว ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวก่อนตัวนี้จะเป็น Transacoustic X4 ก็คือ Double OS1 นั่นเองนะครับ หรือเรียกฉายเรียก X4 นั่นแหละ มันเป็นฉายาเขา
ขยับมันน้อยใส่มังใหญ่ละ
เป็นมัน อ๋อเดี๋ยวนะถึงไหนแล้ว มีลำโพงในตัวเหมือนกันก็คือดูรีวิวแบบละเอียดละเอียดได้ที่คลิปด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว มีลูกเล่นก็คือมี volume มีโทนกลางแหลม แล้วก็ มี reverb 2 step นะครับ reverb กล้องน้อยกับกล้องเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์คอรัสแล้วก็พ้นมาจะเป็น delay นะฮะ อันนี้ก็จะมีระบบไมค์ด้วยนะครับ แต่จะรุ่นนี้จะไม่มีบลูทูธนะครับ มันแล้วต่างแล้วทำไมมันถึงแพงกว่าเจ้า OS 1ตัวนี้มันจะให้ย่านเสียงที่คมชัดแล้วก็เป็นเม็ด มากกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่เน้นเสียง สักดีกว่าสักประมาณ 10%นะถ้าฟังด้วยหูนะสำหรับหูผมนะ สัก 10%อาจจะคมชัดกว่า OS 1 นะฮะ ใครมา โอเค ไปดูให้หน่อยแล้วก็โอเค เดี๋ยวฟังตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าหิ้วกีตาร์มาเอง ติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ 3,500 บาท ครบทุกอย่างเลย แต่ถ้าลูกค้ามีฝีมือช่างอยู่ที่สามารถพอมั่วเองได้ ถ้าซื้อไปติดตั้งเองตัวเนี้ยจะขายอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ แต่แนะนำว่าเพิ่มอีก 500 ให้ค่าแรงช่างดีกว่า เดี๋ยวทำให้อย่างดีนะครับ ปรับแต่ง setup ให้อย่างดี การติดตั้งเนี่ยมันสำคัญก็คือต้องวาง piezo ให้ดีๆ กับ saddle ให้ดีๆนะครับ เสียงมันถึงจะออกมาดังเต็มที่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงมันดู คร่าวๆนะ อึ๊บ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  ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็เคยมาใช้บริการกันอยู่ ก็อย่าลืมนะครับไม่ต้องไปถ้าสนใจต้องการใช้บริการก็ไม่ต้องไปพันทิพย์งามวงศ์วานแล้ว ตอนนี้ผมยังเปิดยังปิดให้บริการอยู่ยังไม่มีกำหนดจะไปเปิดซ้ำนะครับ ต้องดูสถานการณ์ก่อน เบื้องต้นก็แนะนำ โทรเข้ามา ก็ได้นะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่เป็นหรือว่าไม่มีเพจโทรเข้ามาเบอร์ที่ผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้เดี๋ยวผมจะส่ง location ให้ทาง SMS ก็ได้ครับ แล้วก็แต่ถ้าสะดวกแอดไลน์ทักเพจมาก็ขอ location ที่บ้านหน่อยครับแล้วก็แจ้งนิดนึงว่ามาทำอะไรมาติดตั้งตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะได้เช็คสต็อกว่ามีไหมมีพร้อมบริการไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้จะมาบอกอะไรบอกแค่ว่า ผมทำงานที่บ้านก็หิ้วมาติดตั้งที่บ้านได้เลยนะครับ ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมป่าวะไม่มีแล้วเนาะโอเค ยังไงก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ